นี่เราจะค่อยหยับ ค่อยหยับ ค่อยหยับนะคะ เฮ็ดแฮงบ่ได้เพราะว่าดึงออกให้มันผ่านหูฟืม ซุมนี้มันผ่านเขาแล้ว มันก็ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้สรรหามาฝาก จะมาทำคลิปหลังจากที่เฮาสืบหูกไปแล้วนะคะ พี่น้อง ขั้นตอนต่อไปสิเฮ็ดจั่งใดนะคะสำหรับการสืบหูกกะสืบเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง นี่คือรอยต่อนะคะ ของเก่ากับของใหม่สืบต่อใส่กันเป็นเส้นเดียวกันแล้วนะคะ บัดนี้สรรหามาฝากกะสิพาพี่น้องเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยจ้า ก่อนจะไปชมกะอย่าลืม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องสรรหามาฝากนำด้วยนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปจ้า คือเฮาก็สิมาเอาม้วนเครือที่เฮายายออกเพื่อสืบนี่ เก็บก่อนนะคะ จะต้องค่อยๆม้วนนะคะ บ่ให้ไม้ขนัดหลุด จะต้องม้วนไม้ขนัดไปพร้อม ม้วนเอาไม้ขนัดนำนะคะ ม้วนไม้ขนัดนี่ไปพร้อม ให้ตัวนี้เข้าไปนำ ม้วนเสร็จแล้วเราก็จะเอาออกไปใส่กี่นะคะ หอบเอาเลยค่ะ ฮอดกี่เราก็จะหาหม่องพักวางไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้เตรียมใส่ไม้หาบนะคะ ห้อยเชือกค่ะ เราก็มาจัดมาเช็คเบิ่งนะคะ เช็คเบิ่งว่าสายเขาสายฟืม มันพอดีกับกี่บ่ค่ะ ให้สมดุลกันซุอย่างนะคะ สายใส่ไม้หาบให้มันเรียบร้อยค่ะ นี่คือเครือหูก เฮาเอามาใส่กี่เรียบร้อยนะคะ ใส่สายฟืม สายเขา หรือว่าสายตะกอ เครือนี่เฮาก็หาหม่องพักไว้นะคะ พักไว้ก่อนที่มันบ่ให้มันตกนะคะ บ่ให้มันตกมันกลิ้ง หาสาดก็ได้นะคะพี่น้อง วางไว้ก่อนค่ะ ส่วนข้างหน้านี่เฮาก็จะหาไม้ใส่นะคะ แล้วก็จะได้มัดติดไม้ค้ำพันค่ะ เป็นผ้าที่เพิ่นจงสั่งไว้ให้เฮามัดติดไม้ค้ำพันนะคะ จากนั้นเฮาก็จะนำเครือออกไปสู่หลักหูกนะคะ จะได้ต่ำต่อไป
มาพอดียาย ติดหลักพอดี ตำหลักพอดี
ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นฝั่งหัวหูกนะคะ ทางหลักดึง ก่อนเราจะดึงเราก็ มาจัดระเบียบเส้นด้ายเส้นไหมนะคะ กระจายออกให้มันเต็มไม้หัวหูกนะคะ เพื่อมันจะได้เสมอหน้าฟืมนะคะ กะคร่าวๆเนาะพี่น้อง จัดระเบียบเส้นด้ายบ่ให้เส้นด้ายเส้นไหมกองกันนะคะ เพื่อจะบ่ให้เป็นเส้นเข่งเส้นยานเนาะ เส้นขึ้นเส้นลงนะคะ มันก็จะเป็นเส้นขึ้นเส้นลงนะคะ ที่มีผลพวงมาตั้งแต่เพิ่นค้น ตั้งแต่เราค้นเครืออยู่นะคะ ไกวหลักคาใจไว้เนาะ ก็จะบ่ให้หลุดนะคะ เพื่อเวลามันขาด เราก็จะได้หาง่ายนะคะ เราก็จะไล่หาตาม ที่จัดระเบียบไว้ แล้วนะคะ
จะสังเกตว่านี่พี่น้องมันจะเป็นเส้นขึ้นเส้นลง ไกวกันอยู่แบบนี้นะคะ จัดระเบียบจนฮอด หัวหูก นะคะ จะมีเส้นขึ้นเส้นลง ทั้งสองฝั่งฝั่งทางนั้นกะฝั่งทางพูนกะ ฝั่งทางนั้นฝั่งทางนั้นกะจัดระเบียบด้วยกันตอนหม่องใส่ฟืม ที่หม่องเป็นหม่องไม้กล้วยไม้ขนาดล่ะจ้ะพี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นไม้หัวหูกก็จะ จัดเส้นอีกจนว่าสุดกกสุดหัว ว่าง่ายๆ
พอเราจัดหัวเสร็จแล้วเราก็มาดึงใส่หลักเลยค่ะพี่น้อง ดึงให้เข่งนะคะ โดยมีไม้ดึงอีกต่างหาก ไม้ดึงก็จะต้องแข็งแรงนะคะ ใส่เชือกที่ มั่นคงและก็หลักก็ต้องแข็งแรง ค่ะ เพราะว่าถ้าเราดึงหูกบ่เข่งมันก็จะต่ำบ่ดีนะคะ เนื้อผ้าจะบ่ละเอียดค่ะ
เดี๋ยวไปฮกฮกพี่น้อง <laughs> แต่อันนั้นไม่ใช่ประเด็นนะคะเรามาถ่ายให้เบิ่งเครือหู อย่าเบิ่งเฮียนหกเด้อ <laughs> วันนี้เราก็มาเบิ่งทั้งกก มาเบิ่งทั้งกกพี่น้องวันนี้ยายเฒ่ามาเฮ็ดซอย นี่เราก็สิมาเอาอีตัวนี้ผ่านออกมาใส่ตัวนี้นะคะ เอาฟืม เอาเขา หยับฟืมหยับเขาออกมา ให้มันอยู่ในเครือใหม่นะคะ ค่ะเราก็สิค่อยๆลูดฟืมลูดเขาออกมานะคะ ยายเฒ่ากำลังหยับออกแล้วนะคะ ให้ยายเฒ่ามาแสดงให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งมื้อนี้ นี่เขาจะค่อยหยับ ค่อยหยับ ค่อยหยับนะคะ เฮ็ดแฮงบ่ได้เพราะว่า ถึงจั่งใดมันก็เป็นฮอยต่อเนาะ
รอยสืบ
รอยสืบ บ้านเฮาเอิ้นสืบเนาะบ่แม่นฮอยต่อ
ลูกมัน
อู้ได้ดาราเก่าขนาดพี่น้องเอ้ยมาซอยพอมาศพพอดี ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจะๆเลย
ว่าไม่ได้เอาออก
วงกว้างๆมื้อเช้าก็ไปคัดกรองงานก็เลยบ่ทันได้เอาออกสวยแน่ สางแน่เราเด้ล่ะโซน
ส่วนข้างหน้าฟืมเราก็มัด ผ้าติดไม้ค้ำพันให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนจะเอาออก
เสร็จเข่งเสร็จงานเนาะ
เก่งๆสิงาม
อีนางยุ่น
มันตั้งแต่คนพุ่นละ
นางยุ่น
เราบ่อยู่
คือนางยุ่น
เราก็มาเริ่มเอาเขาออกเลยนะคะ พี่น้องโดยวิธีการ ยกเขาข้างล่างขึ้นเบาๆ เตาะออกเบาๆนะคะ ผลักออกมาทั้งเครือไม้นะคะ
มันก็สูงมันก็ใหญ่
ค่อยๆผลักออก เตาะออก ค่อยๆเตาะออกเบาๆ เพราะว่ามันจะติดๆแน่จังหน่อยนะคะ มันเป็นปมรอยสืบ เราก็จะเตาะไปจนว่าแล้วเขา นะคะ จนกว่าเขาทั้งสองเขาหรือว่าตะกอเขาจะผ่านออกจากรอยปม
มันดีก่อนคน อ๋อ
จาก ซางเก่ามาสู่เครือใหม่
ออกหญ้าออกก่อนจังดี มาพี่ มาเบิ่ง แบ่งกันทำงาน
จะต้องเอาออกเบิดทั้ง ชุดเลยนะคะ ทั้งเขาทั้งฟืม ค่ะ
ส่วนเงินที่เราต่อออกจากฟืมเราก็ค่อยๆดึงเอาออกใหม่ๆเราก็ค่อยๆดึง เงินมันก็จะผ่านมาจั่งซี้
บอกเขา เดี๋ยวนี้
จะดึงออกค่อยๆดึงออกมาสิ
กกบางอย่างมันค่าเฟิร์มอยู่
ค่อยดึงออกมาสิ ก็บอก
นี่เขาเอื้อนหนาหน่อย
ค่อยๆจังสิ ออกมาสิ
เอาไปให้มัน
ซ้ำนี่เด้อ
เออ
ก็ค่อยๆดึงออกให้มันผ่านหูฟืม ซุมนี่มันผ่านเขาแล้ว มันก็สิมาผ่านหูฟืมอีก
อืม อืม ที่หลังที่ ไม่ที่
ฟืมเขียวมันฟืมที่เขาก็ต้องเอามือดึงซอยนะคะ
อู้เจ้าพื้นที่นี่ดี
เพราะว่า มัน
ที่ปล่อยเหยียบ
บ่คือผ้า ซิ่นได้ ไหมมันต้องเอาทีๆแม่น
มันเฮ็ดยาก ว่าสิเอาโกกออกได้
วันนี้มีตากล้อง ดึงออกแล้ว ทีคัก มองนี่ให้คุบได้ปะเนี่ย
ค่อยเอาออก
กึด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  เราก็เอาฟืมออกจาก ซังเก่า ผ่านไปแล้ว ผ่านซังเก่าไปแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นซังใหม่ของนี้เป็นซังใหม่เขาก็จะเริ่ม ตำต่อไป
จะปล่อยแล้วบ่กินไปเที่ยวแล้วก็
ตอนนี้สองยาย กำลังแกะไม้ขนาดออก ไปแล้วไม้หนึ่งพูน
ความใกล้สิได้หวีแล้วว่าซั่น
อันนี้ไม้สอง ต้องเอาออกไปทั้งสองไม้ สองเท่ารุ่นลายกุ ตอนนี้ก็ใส่ไม้ละใส่ไม้เกาะสนาม เกาะสนามเอ้ยซื้อเท่แท้วะปันนักรบปะ
ต้นไม้ขนาด บอกเพิ่นไม่ก่อน
หลังจากที่แกะไม้ขนัดไม้กล้วยแล้วนะคะพี่น้อง เริ่มตำแล้วจ้าแล้วก็ แกะไม้ขนัดไม้กล้วยแล้วก็หวีนะคะแต่ว่าตอนหวีบ่ได้ถ่ายพี่น้อง อยู่ผู้เดียว จ้ะ หวีใส่น้ำเข้า หวีนะคะ
เครือหูกไหมที่เราจะตำเราจะต้องหวีก่อนนะคะ โดยการเอาข้าวเหนียวไปกี้ให้ใหม่ๆแล้วเราก็มาแช่น้ำมาหวีนะคะ มันก็จะได้เส้นไหมที่เรียบตำง่ายบ่เป็นขุยนะคะ ไหมเป็นขุยจะเหยียบบ่เบิกค่ะ วิธีหวีก็คือหวีเป็นตอนๆนะคะ หวีไปแล้วก็ตำไปเบิดแล้วก็จะมาหวีใหม่นะคะ ถ้าเหยียบบ่เบิกก็คือสอดกระสวยบ่ได้นะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะคะพี่น้อง เจอกันคลิปใหม่ มาเบิ่งว่าเครือหูกเครือนี้เวลาต่ำออกมามันจะเป็นจั่งใดนะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ
บ่เห็นเด้โซน ฮะ มาเพีย หันมาเพีย
หันไปจั่งซั่นสิ
โอ้ เนาะ ซี่แหม แม่ เอ้า โซนจับจั่งซี้ อ่ะ จับให้มันเห็นได้ไหมล่ะ บัดนี้บ่เห็น เออ บัดนี้ เออ เออ ส่ำนี้เด้อ